สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Paul Selection ช่องของคนช่างเลือก สำหรับช่องนี้นะครับเป็นช่องที่เราจะพูดถึงความต้องการพื้นฐานของแต่ละคนเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาที่เราเลือกเนี่ยเราเลือกจากปัจจัยต่างๆ ปัจจัยพวกนี้ล้วนมีผลต่อการตัดสินใจในการเลือก วันนี้นะครับพอลจะนำทุกท่านมาช่วยตัดสินใจในเรื่องของการ วางแผนการท่องเที่ยวเนาะวันนี้เราเปลี่ยน prop ทั้ง prop ทั้งเสื้อ และพร้อมที่จะเดินทาง วันหยุดสุดพิเศษสำหรับคนไทยทุกคนนะครับก็คือช่วงสงกรานต์ วันหยุดที่เราใช้เวลากับครอบครัวของเราคนที่เรารัก หรือเวลาที่เราอยากจะอยู่คนเดียว เปลี่ยนบรรยากาศก็ทำได้ โดยวันนี้นะครับพอมีแขกคนพิเศษที่จะมาช่วยกันวางแผนการท่องเที่ยวในช่วงสงกรานต์ เตรียมตัวอย่างไรใช้เวลานานเท่าไหร่ แล้วเราคาดหวังอะไรบ้าง ก่อนหน้านี้เราเคยพูดไปแล้วว่าช่อง Paul Selection จะพูดถึงความต้องการของเรา บางคนอาจจะบอกว่าเราเป็นคนเยอะ เราเป็นคนเรื่องมาก แต่พออยากจะใช้คำว่าเราเป็นคนช่างเลือกต่างหาก เรารู้ว่าเราต้องการอะไร เมื่อไรก็ตามที่สิ่งที่เราคาดหวัง สิ่งที่เราต้องการตรงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ ตรงกับความจริง ทุกคนก็ happy ทุกคนมีความสุข เมื่อไรก็ตามที่เราคาดหวังไว้แบบนี้ แต่ความเป็นจริงมันเป็นเท่านี้ ทุกคนไม่ชอบ เกิดเป็น bad surprise หรือบางคนบอกว่าเราคาดหวังเท่านี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงเป็นเท่านี้ ก็เป็น good surprise เราอยากจะได้แบบไหนครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นความต้องการของเรามันต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงด้วย เป็นไปได้ขนาดไหน อย่างเช่นเดี๋ยววันนี้จะมาพูดกันว่า ถ้าเราอยากจะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนดี เชียงใหม่ สักช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเนาะหรือว่าอากาศเริ่มร้อนขึ้นมาแล้ว เราจะไปเที่ยวภูเก็ต ไปเที่ยวทะเล ก็แน่นอนเครื่องบิน เป็นวิธีการเดินทางที่ ประหยัดเวลาที่สุดนะครับ ถามว่า งบเท่าไหร่ดี 1,000 2,000 3,000 4,000 ไม่แปลกถ้าในสมัยก่อนแต่ในปัจจุบันนี้มีวิธีการในการจองตั๋ว แบบ เรียกว่ามีหลาย option นะครับ ซึ่งบางคนบอกว่าได้ตั๋วเครื่องบิน 200 บาท 300 บาท 99 บาทก็มีหากันยังไง แต่มันมาพร้อมกับ ข้อจำกัด ต่างๆอีกมากมาย เพราะฉะนั้นตรงนี้ทุกคนมีสิทธิ์เลือก แล้ววันนี้เราจะมาพบกับแขกคนพิเศษผู้มีความชำนาญเรียกว่าเป็นกูรูให้คำปรึกษาเรื่องการท่องเที่ยว มาหลายปี ผมก็รู้จักกับน้องคนนี้มานานทีเดียวนะครับ มาพบกับคุณนก กมลรัตน์อินโบราณเชิญเลยครับ น้องนกครับเชิญครับสวัสดีครับน้องนกก็เจอกันอีกครั้งแต่วันนี้นำมาบทบาทหน่อยในช่องทาง
ค่ะพี่พอ ค่ะ
Paul Selection นะครับ
ขอบคุณ Paul Selection เช่นเดียวกันค่ะที่ให้นกนะคะได้มีโอกาสเข้ามาใน Paul Selection ครั้งนี้ค่ะได้ชม EP 1 กันไปนะคะก็รู้สึกเอ้ยดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแทนพี่
แล้ว EP 2 EP 3 ได้ดูบ้างเปล่า
มีแล้วเหรอ
เอาไม่ได้ดูดูสิ
<laughs> ดูแต่ EP 1
มีแล้วก็ตามเข้าไปดูข้างล่างเรามี list อยู่
โอเค
นะครับใครพลาดอะไรก็ลองตามเข้าไปดูได้
โอเคค่ะเดี๋ยวกลับไปตามนะคะทุกท่านด้วยนะคะกลับไปตามด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
มีทุกเรื่องสำหรับ เรื่องที่เราไม่ว่าจะเป็นเรื่องใกล้ตัวเรื่องไกลตัวต่างๆถ้าท่านสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษลองใส่เข้ามาดูในคอมเมนต์นะครับที่ Paul Selection และเราจะมาค่อยๆทำตามกันนะครับเรามาในธีม ดอกไม้ อันนี้คือเราเตรียมตัวเพื่อไปเที่ยวช่วงสงกรานต์
ค่ะ
นะสงกรานต์ถือว่าเป็นช่วงที่ highseason
ใช่ค่ะสงกรานต์เป็นช่วงวันหยุดยาวนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านเนี่ยหยุดทำธุรกิจอย่างอาจารย์ก็ปิดเทอมเด็กนักเรียนก็หยุดใช่ไหมคะแล้วก็สงกรานต์อีกเทศกาลต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ก็
โรงงานหยุดนะครับเจ้าของกิจการคือทุกคนคือต่างคนต่างก็กลับไปหาครอบครัวใช้เวลาที่มีคุณค่าตรงเนี้ยที่เรามีอยู่ไม่กี่วันต่อปีกับครอบครัวกับคนที่เรารัก
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็น highseason
ใช่แล้วก็ช่วง highseason เนี่ยค่ะ เมื่อมีคนเลือกที่จะเดินทางในช่วงนี้กันเยอะความต้องการเยอะทุกอย่างก็ทำให้เกิดในเรื่องของ ราคาที่สูงขึ้นกว่าปกติด้วยเช่นเดียวกันค่ะมันเลยทำให้พี่จะต้องเลือกแล้วก็เตรียมตัววางแผนการเดินทางเพื่อที่พี่จะได้ราคาที่พิเศษหรือย่อมเยา ในช่วงของเทศกาลนี้ค่ะ
ใน episode นี้นะครับ Paul Selection ก็จะมาช่วยกันวางแผนมีอะไรบ้างที่เราต้องคิดล่วงหน้าเพื่อทำให้การท่องเที่ยวของ ทุกๆท่านนะครับตรงกับความคาดหวัง แล้วก็อย่างที่บอกในช่วงแรกว่าเมื่อไรก็ตามที่เราคาดหวัง
ค่ะ
ที่มันเป็นจริง เราก็จะมีความสุขที่มันเป็นไปได้
โอ้ใช่ค่ะ
ทั้งเรื่องของ budget ซึ่งสำคัญมากในช่วงนี้
ใช่ ค่ะ
ใช่ไหมครับอ่ะงั้นเราควรจะเริ่มจากอะไรดีก่อนครับ
เริ่มแรกเลยค่ะช่วงวันที่พี่ กำหนดไว้นะคะว่าพี่ จะเลือกเดินทางท่องเที่ยวในช่วงไหน
อย่าง ปีนี้สงกรานต์มันตรงกับวันอะไรนะฮะช่วงวันหยุด
วันที่13เมษายนตรงกับวันอังคารพุธพฤหัสก็ทำให้พี่ได้มีวันหยุดติดต่อกัน3 วันตรงกลาง
3วัน คราวนี้เราต้องเลือกสินะว่าเราจะลาวันจันทร์หรือลาวันศุกร์หรือลาทั้งคู่เพื่อได้
ใช่ ใช่ค่ะวันหยุดที่เพิ่มขึ้นใช่ค่ะ
9 วัน เพื่อวันหยุดใช่เอายังไงดีแล้วปกติแล้ว ควรจะ กี่วันดีอะพี่นึกไม่ถูก
พี่ไปไหนคะ
ช่วง summer ไปไหนดีไปไหนดี
เมื่อพี่มีวันหยุดแล้ว
ไปทะเลเนาะทะเลนี่ต้องไปทะเล
อากาศร้อนๆอย่างนี้เออ ใช่ใช่ใช่
อุตส่าห์เตรียมตัวเตรียมร่างมานี่คือแบบทำ IF ทำทุกอย่างคือเตรียมหุ่นสเลนมาเพื่อจะแบบใส่บิกินี่
ตื่นเต้นเห็นแล้วก็เขินเขิน
เนาะก็ ดังนั้นคือตั๋วของเราซึ่งเราต้องเตรียมตัวว่าเราอยู่แล้วเราทราบอยู่แล้วว่าเราต้องไปช่วงสงกรานต์
ค่ะ
คราวนี้ ถ้าเรารู้วันหยุดเลือกเอา คิดว่ากี่วันถึงจะเหมาะสมถ้าไปทะเล
เริ่มต้นได้ตั้งแต่3วัน2คืน5วัน4คืนอันนี้กำลังเหมาะช่วงวันนั้นพอดีอย่างน้อยได้ไปเที่ยวกลับมาได้มีโอกาสพักผ่อนและเตรียมตัวก่อนการทำงานครั้งใหม่5วัน4คืนน่ากำลังจะเหมาะนะคะ
โอ้ โอเค ก็ดีนะใช่โอเคงั้นเอา5 วัน4 คืนไปเที่ยวที่ไหนครับทะเล
ทะเลแนะนำภูเก็ตค่ะพี่
ภูเก็ต
ใช่ค่ะเป็นเมืองเปิดนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านเนี่ยจะพบกับบรรยากาศและก็ช่วงอากาศที่สดใสในช่วงของเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงที่ ก่อนเข้าหน้ามรสุม
อ่า
ยังอยู่ในช่วงท่องเที่ยวค่ะ
เพราะฉะนั้นคำว่า highseason เนี่ยมันไม่ใช่แค่ช่วงที่วันหยุดคนไปเที่ยวเยอะๆแต่เป็นช่วงที่อากาศดี
ใช่ค่ะ
ด้วย
ใช
เพราะว่าเคยมีเพื่อนไปเที่ยวแบบแพ็กเกจถูกๆคือแบบราคาแบบถูกถูกจนเราเซอร์ไพรส์บอกเฮ้ยทำได้ด้วยเหรอเขาไปช่วงหน้าฝน
่ ค่ะ
ไป
ทำได้ค่ะ
ทำได้ไปเที่ยวทะเลช่วงหน้าฝนก็ขึ้นอยู่กับดวงเนาะถ้าเบิร์นไปแล้วปรากฏว่า
<laughs> ทำได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ฟ้าเปิดนะครับไม่มีฝน คุณก็โชคดีแต่ปกติแล้วช่วง
ใช่ค่ะ
low season มันก็จะมาพร้อมกับความเสี่ยงต่างๆ
ใช่ค่ะ
เราก็ต้องยอมรับตรงนั้นได้คราวนี้อ่ะสงกรานต์อากาศดี
ใช่ค่ะ
ควรจะเริ่มจากอะไรถ้าบอกเออเราฟันธงแล้วเราจะไป5 วัน4 คืนไปภูเก็ต
อ่า ใช่โอ้
ช่วงสงกรานต์โอเคเริ่มจากอะไรต่อครับ
ค่ะ พี่ไปกับใครคะ <laughs> อัน่เนี้ยค่ะคือสิ่งสำคัญเมื่อเราเลือกสถานที่แล้วค่ะเราอยากถามว่าพี่ไปกับใครพี่ไปกับครอบครัวพี่ไปกับคนรักพี่ไปกับเพื่อนหรือไปกับที่ทำงาน
นี เพราะมันไม่เหมือนกันเนาะ
ต่างกันมากเลยค่ะเพราะมันจะทำให้ต่อเนื่องในเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่พักนะคะ
บางคนชอบ adventure
ใช่ค่ะและกิจกรรม
บางคนชอบ romantic บางคนชอบ chill
ใช่ค่ะ
เฉยๆเนาะเอา โอ้ยากเนาะเริ่มจากถ้าไปกับแฟนสมมติถ้าไปกับแฟนเนาะ
ไปภูเก็ต
ไปภูเก็ต
5วัน4คืนแล้วก็ไปกับแฟนแสดงว่าเขาไปกันสองท่าน <laughs> เพราะฉะนั้นการเดินทางในช่วงระยะเวลาสั้นๆนี้นะคะก็อยากจะให้พี่เลือกด้วยค่ะว่าพี่อยากจะเดินทางโดยรถ เรือหรือว่าเครื่องบินคะ
ไปภูเก็ตทางเรือได้ด้วยเหรอครับ
ไปได้ค่ะ
อุ๊ยตายแล้ว5 วันจะพอไหมคะ
5วันไม่พอ
อ่ะด้วย5 วัน4 คืนเครื่องบินแล้วกัน
ค่ะ ค่ะเครื่องบิน
น่าจะ save เวลาที่สุด
ก็ยังเป็นคำถามต่อนะคะสำหรับการจัดการให้ตรงนี้เครื่องบินเนี่ยค่ะพี่ต้องการงบประมาณของเครื่องบินอยู่ในราคาเท่าไหร่คะ
ทุกอย่างมี budget เนาะ
ถูกต้องค่ะถ้าพี่วางแผนแต่ตอนนี้นะคะเราทำตั๋วเครื่องบินให้พี่ในราคาที่ย่อมเยาแต่เนิ่นๆเนาะแต่ถ้าเกิดว่ากระชั้นชิดใกล้ไปปุ๊บตั๋วเครื่องบินของพี่ราคาก็จะยิ่งสูงขึ้นไป
บางคนบอกว่าตั๋วไฟไหม้
หนักโปรไฟไหม้ใช่ค่ะก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของสายการบินซึ่งเขาจะประกาศมาว่าฉันมี7วันนะให้เธอจองตั๋วเริ่มต้นที่ราคา350บาทหรือใดๆแล้วแต่
แต่จะถูก แต่ถ้าไม่มี
ซึ่ง ไม่มีพี่ก็
<laughs> ตัวใครตัวมัน
จ่าย พี่ก็จ่ายราคาสูงไปเพราะทั้งหมดอันนี้มันคือเงื่อนไขของสายการบิน
ใช่ใช่
ค่ะบริษัทไม่สามารถกำหนดตรงนั้นมาได้อยู่แล้วค่ะ
จะวางแผน
ค่ะ
อันนี้คือ บริษัททัวร์จัดให้หรือเราจัดการดำเนินการเองคือมันมี option เยอะมากเลยครับช่วยน้องนกช่วยบอกข้อดีข้อเสียเปรียบเทียบหน่อยว่ายังไงคือ มีงบจำกัด
ค่ะ
อยากได้ดี
งบจำกัดแล้วอยากได้ดีพี่ต้องเตรียมการวางแผนล่วงหน้าโดยตั๋วเครื่องบินเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยบางคนเนี่ยเขาใช้เวลา3เดือนนะคะสำหรับการจองตั๋วเครื่องบินเพื่อให้ได้ราคาถูกหรือบางครั้งก็ต้องรอโปรไฟไหม้อันนั้นคือขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเมื่อพี่ได้ราคาตั๋วที่ถูกลงแล้วทำการจองชำระจ่ายตังค์เสร็จเรียบร้อยเราก็มาดูในเงื่อนไขอื่นๆกันอย่างที่เช่นเรื่องของห้องพักเพราะมันจะมีผลต่องบประมาณและค่าใช้จ่ายที่มันจะเกิดขึ้นนะคะพี่
ๆไปภูเก็ต
ไปเป็นสองคนเนี่ยหนูเชื่อค่ะว่าพี่อ่ะไม่ได้พักธรรมดาแน่นอน
เอาสักงบเท่าไหร่ดีอะต่ำกว่าพันมีไหม
<laughs> นี่ค่ะ
เรานึกสิว่าเมื่อไหร่ที่เราจะคือมันขึ้นกับจุดประสงค์ด้วยแหละ
ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเราไปแล้วเราไปดำน้ำทั้งวันไปเที่ยวตลอดตลอดทั้งวัน
อืม
จะพักแพงไปทำไมอะ
อืม พี่เลือกได้ค่ะเพราะว่าทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับความต้องการของพี่
ใช่ไหม แต่ทำได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ค่ะเราจัดโจทย์ทุกอย่างตามเงื่อนไขของลูกค้าโดยที่เราต้องมีการพูดคุยและซักถามกันแบบนี้แหละค่ะ
อืม โอเคเอาแล้วถ้าเราไปแล้วถ้าบินไปถึงไม่มีรถ ทำยังไงอะคือจะให้ฉันเดินจากสนามบินไปโรงแรม
อ๋อไม่ค่ะพอบินไปถึงใช่ไหมคะบินไปถึงในเรื่องของการท่องเที่ยวพี่จองล่วงหน้าแน่นอนค่ะเราไม่สามารถจัดรถกระทันหันให้พี่ในช่วงนั้นเมื่อเรารู้แล้วว่าเราจะพาพี่ไปเที่ยวใช่ไหมคะหนูก็จองสิคะรถสำหรับสองท่านนะคะสำหรับตลอดระยะเวลาประมาณ5วัน4คืนเราก็จะจัดการในเรื่องของรถภายในเป็น
ใช่ใช่ อืม
private นะส่วนตัวบางท่านเลือกใช้รถตู้บางท่านเลือกรถที่จะขับเองก็ได้ค่ะใช้บริษัทรถเช่าต่างๆค่ะทำได้ค่ะ
อืม ซึ่งพวกนี้ต้องจองล่วงหน้า
จองล่วงหน้าค่ะพี่
ถ้าไม่จองล่วงหน้าล่ะ
ถ้าไม่จองล่วงหน้า
มันจะ แบบไปลุ้นเอาข้างหน้ามันจะถูกกว่าไหมคือบางทีแบบเอาแพงกว่าเหรอ
ไม่ค่ะ อันนี้คือไม่เสมอไปนะคะขึ้นอยู่กับบริษัทที่เขาจัดโปรโมชั่นณหน้างานตรงนั้น
ก็จริง
เพราะที่สนามบินบางครั้งก็มีการตั้งบริษัทรถเช่า แล้วก็บางทีเขาก็ทำช่วงโปรโมชั่นให้แต่ถ้าณตอนนี้ปีนี้ตอนนี้นะคะสถานการณ์โควิดนะคะพี่ไม่ต้องห่วงค่ะ ราคาค่ะย่อมเยาค่ะพี่ค่ะ
โอเคโอเคแต่ดีไหมล่ะคุณภาพ
พี่เลือกค่ะพี่ต้องเลือกค่ะว่าพี่เลือกแบบไหนชอบรถขนาดไหนชอบรูปแบบห้องพักแบบไหนเราจัดสรรทุกอย่างให้ได้ตามที่พี่ต้องการเลยค่ะ
ทุกอย่างขึ้นอยู่กับ budget เลย
ใช่ค่ะ budget ค่ะงบค่ะเพราะพี่ถือเงินกำเงินจับเงินแล้วต้องการความหรูหราระดับไหนค่ะ
นั่นแปลว่าสมมตินะว่า คืออย่างเราเนี่ยในวันที่เรามี5วัน4คืน
ค่ะ
วันแรก เดินทาง
ใช่ค่ะ
แล้ว day trip ไปดำน้ำสักกี่วันดีครับ
แรกประมาณสัก2วันก็พอค่ะสำหรับการดำน้ำวันแรกไปถึงนะคะพี่เข้าที่พักพักผ่อนก่อนหรืออาจจะ city tour ในเมืองก็ได้
อืม
ยกตัวอย่างสมมุติพี่ไปภูเก็ต
ครับ
นะคะลงเครื่องแล้วก็เที่ยวในเมืองชิลๆนะคะเพราะว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมีหลากหลายสถานที่นะคะสำหรับที่เป็นท่องเที่ยวใหม่ๆบางคนก็ไปตามรอยซีรีส์ตามหาดต่างๆที่มีชื่อเสียงนะคะที่นั่นเช่นเดียวกันแล้วก็ค่อยไปเที่ยวทะเลในวันที่2วันที่3วันที่4พักผ่อนวันที่5เตรียมตัวกลับเลยค่ะพี่
ครับ โอ้โอเคแล้ว บางคนไม่ทราบเนี่ยเวลาเรานึกถึงภูเก็ตเนี่ยก็มักจะนึกถึงทะเล
ค่ะ
ในเมืองมีอะไรน่าเที่ยวอะครับ
ปัจจุบันนะคะมีในเรื่องของสถาปัตยกรรมชิโนโปรตุกีสซึ่งเป็นบ้านเก่าเมืองเก่าตกแต่งทาสีสวยๆเก๋ๆให้พี่ไปเลือกถ่ายรูปพร้อมกับเดินชิลชมบรรยากาศบางท่านนะคะเลือกที่จะไปสัมผัสธรรมชาตินะคะบางคนนี่ก็มีเข้าไปกินกาแฟในป่ายางก็มีนะเพราะว่ากิจกรรมต่างๆเดี๋ยวนี้ในภูเก็ตเนี่ยมันมีหลากหลายบางท่านชอบในเรื่องของอาหารก็อยากจะไปชิมอาหารต่างๆที่เป็นพื้นเมืองของคนภูเก็ตได้ชิมกันก็เลือกร้านแต่ละร้านไปเพื่อความอร่อยของแต่ละที่ค่ะ
อืม เพราะแต่ละที่เขาก็มีของดีของเด็ดของประจำจังหวัดของเขา
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะครับน่าสนใจทีเดียวคราวนี้มีอะไรที่เราต้องคำนึงถึงในการพิจารณาในการวางแผนการท่องเที่ยวตรงนี้ครับ
เมื่อพี่ไปถึงมีรถมีโรงแรมใช่ไหมคะสิ่งที่สำคัญสำหรับเราเลยเนาะก็คือเรื่องของ
อะไรครับเสื้อผ้าหน้าผม
<laughs> เสื้อผ้าการแต่งกายอืม
ใช่เพราะว่าบางทีเราวางแผนอยู่แล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะไปดำน้ำ
ใช่ค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวในเมือง
ค่ะ
วันนี้เราจะไป กิน
ค่ะ
อย่างเดียวหรือต่างๆเพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าเรารู้ล่วงหน้าอย่างบางร้านเนี่ยซึ่งเป็นพวกร้านติดดาวต่างๆก็คงต้องมีการจองล่วงหน้า
อืม ใช่ค่ะ
เนาะแล้วก็ ยิ่งเป็น highseason อีกอะไรอีกเรียกว่าทุกอย่าง มันอยู่ในสมการที่เราต้องเอามาคิดแทบทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะก็บางท่านเนี่ยอยากได้อะไรที่สัมผัสกับวิถีชุมชนหรือชีวิตชาวประมงในภูเก็ตเนี้ยก็อ่ะขอไปทานข้าวแถว ริมเลหาดราไวย์ท้องถิ่นนั้นเนี่ยเขาเป็นชุมชนชาวประมงใช่ไหมพี่ก็จะได้ทานอาหารทะเลที่แบบว่า สดๆใหม่ๆอย่างนกเนี่ยเพิ่งสัมผัสกลับมาได้ทานปูม้าโลละ300 บาท
300 บาทเฮ้ย
ใช่ค่ะก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้เจอในราคานี้
ต่อเขาหรือเปล่า
ใช้ความสวยค่ะ
งั้นถ้าพี่ไปพี่จะได้ราคาเท่าไหร่อะ
หนูว่ามากกว่านั้นอะ
โอเค ก็นั่นแหละแต่จริงๆนะถ้าพูดถึงปูม้าเป็นๆ
อืม
ถ้ากรุงเทพเนี่ย600-700ยังยากเลย
อืมไปแถบทะเลกลุ่มนี้เราก็จะคิดถึงแต่ของทะเลเนาะถูกไหมที่อาหารอร่อยอะไรที่มันแปลกๆอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเกาหลีจีนต่างๆเนี่ยพอเข้าไปในย่านนี้นะสิ่งที่เขาขาดไม่ได้เลยก็คือพวกหอยเม่น
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ปลิงทะเลเขาลองเขาทำเขากินกันนะพี่ หนูไม่เคยหนูไม่กล้า
ทำได้ไหมอย่างสมมติเราไปว่ายน้ำเฮ้ยแกหอยเม่นอยากกินปูนี้สดๆดำลงไปแล้วขุดขึ้นมาเอง มีเคยเจอไหม
อ่า มันเป็นการทำลายธรรมชาติค่ะถ้าเป็นแบบนั้นทำไม่ได้นอกจากว่ากลุ่มคนที่เป็นเขาเพาะเลี้ยงโดยตรงเขาเพาะพันธุ์ตรงนั้นทำอุนิขึ้นมาซึ่งตอนนี้มีแล้วนะคะในบ้านเราเพาะพันธุ์อุนิใช่เอาอุนิใช่ไหมพี่เออ
อืม
<laughs> แล้วก็ทำเป็นฟาร์มหอยเม่นจ้ะแล้วก็ใช่แล้วก็ทำให้ได้กินสดๆโดยจับจากทะเลมาแล้วทานเลยมีค่ะบ้านเรามีแล้วตอนนี้ค่ะ
เม่นทะเลเม่นทะเล จับเองไม่ได้เหรอคะเม่นทะเล
จับเองก็ได้พี่จับเองก็ได้จับเองก็ได้เองจับเองในฟาร์มนะไม่ใช่จับเองในทะเลจับเองในทะเลไม่ได้ค่ะ
ผิดกฎหมาย
ใช่ค่ะ
ตายแล้ว
อนุรักษ์นิยมนะคะ
เม่นทะเลเม่นทะเลต้องไปลองซะแล้วน่าสนใจทีเดียวว่าจะสู้ของญี่ปุ่นได้ไหม
ใช่ค่ะ ต้องลองค่ะ
ถ้าไปภูเก็ต ถ้าไม่กินซีฟู้ดอ่ะมีเคยไหมแบบไปเที่ยวทะเลแล้วปรากฏไม่เอาแพ้ซีฟู้ด
โอ้โหเยอะลูกค้ามีเยอะมาก
<laughs> แล้วไปทะเลแล้วให้เขากินอะไรอ่ะ
ถ้าเขาไม่กินของทะเลพี่กินของพี่ก็ต้องหาของอื่นให้เขาอ่ะ
กะเพราไข่ดาว
ก็อาจจะต้องเป็นเช่นนั้นแต่บางทีเราก็ต้องมีอะไรที่มันพิเศษพิเศษอย่าง
สลัด
สาหร่ายพวงองุ่น ใช่ไหมอันนั้นอร่อยนะอย่างน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่ก็ไม่ต้องกินพวกเนื้อสัตว์เนื้อของทะเลอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บางที่นะอย่างที่สตูลเคยได้ยินน่ะแต่ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอะพี่
ที่สตูลมีของเด็ด
ของแปลกๆอะมีไหม
หอยท้ายเผา
อืม ไม่เคยได้ยินนะไม่เคยได้ยินมันเป็นยังไง
จริงเหรอหอยท้ายเผาจริงๆแล้วเป็นของที่เขาบอกว่าพบได้เฉพาะแถวสตูลแถวนั้นแล้วก็จะเป็นหอยที่ออกมาคือสามารถหาได้เฉพาะช่วงเดือนธันวากับมกราคมเท่านั้นเอง
อืม ค่ะ ผมกินได้แค่2 เดือนถ้าไปไม่ใช่2 เดือนนี้กินไม่ได้
ไม่มีให้กิน ถ้ามีกินก็กินได้แต่มันไม่มีให้กิน
เออเออ
ซึ่งตรงนี้ก็คือถามว่ามันเป็นเรื่องของฤดูกาลอะ
อืม
เนาะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องไปแล้วก็ต้องถูกจังหวะถูกร้านด้วย
สถานที่ท่องเที่ยวนะคะที่ภูเก็ตตอนนี้เนี่ยเขาก็จะมี การตามรอยซีรีส์เพราะว่าคนไทยเนี่ยนิยมที่จะไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นเนาะก็จะมีตอนนี้เด็กๆหลายคนตามไปหาดยะนุ้ยกันเยอะมาก
ไม่เคยได้ยินนะ
เออหาดยะนุ้ยเนี่ยไม่เคยเหรอ
ไม่เคย
เออ
สวยไหม
เป็นหาดที่มีโขดหิน แล้วก็อยู่ระหว่าง กังหันลมกังหันอ่ะจุดชมวิวกังหันกับแหลมพรหมเทพ ที่นั่นน่ะมันจุดชมวิวว่าไปมันก็ดีอะพี่เพราะมันชมพระอาทิตย์ตกอะเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนที่บริเวณแหลมพรหมเทพเยอะเราก็ได้จุดชมวิวใหม่
เพราะทุกคนก็จะไปที่แหลมพรหมเทพ
ใช่ค่ะซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับแหลมพรหมเทพเลยมันเป็นอยู่ระหว่างตรงกลางตรงนั้นพอดีเลยค่ะแล้วก็ที่สำคัญตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมให้ surfboard มีเรือคายักให้พี่ได้พายเล่นเพราะฉะนั้นช่วงเวลาตั้งแต่4 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะพี่จะเห็นกลุ่มคน ตอนนี้นะคนไทย
อืม
เด็กๆน้องๆไปตามรอยซีรีส์กันอยู่ที่นี่กันค่ะ
เล่นเซิร์ฟที่นั่น
ใช่ค่ะเขาก็จะมี
เรื่องความปลอดภัยเหรอครับ
อ่า
ตัวใครตัวมัน
ค่ะ ตัวใครตัวมันเขาก็มีเจ้าหน้าที่ดูอยู่แล้วพี่แล้วก็จะมีแต่คนเช่าเรืออยู่ตรงนั้นน่ะเออ
ตัวใครตัวมันนะอย่าลืม
เขาก็ป้ายปักไว้อยู่ตรงนั้นแหละ
AYOR at your own risk
เออ ค่ะ
คราวนี้ ในการวางแผนการท่องเที่ยวอย่างที่บอกเรารู้จำนวนวัน
ค่ะ
แล้วเรารู้วิธีการเราต้องตัดสินใจเลือกการเดินทาง
ใช่ค่ะ
มี budget
งบประมาณใช่ค่ะงบประมาณนี่ขึ้นอยู่กับเจ้าของในการจัดเลยนะคะเพราะมันจะมีผลหมดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินโรงแรมอาหารและที่พักทั้งหมดนี่อยู่ที่พี่เลือกเลยค่ะ
งบประมาณ ต้องวางแผนล่วงหน้านานขนาดไหน
ถ้าอยากได้ราคาที่ดีก็ควรทำตั้งแต่3 เดือนเป็นต้นไปเลยนะคะ
3 เดือนเป็นต้นไป
ก่อนการเดินทางค่ะแต่ถ้าเกิดไม่มีเวลาก็อาจจะลดลงมาเหลือ1 เดือนก็ได้แต่ว่า choice บาง choice หรือความต้องการบางอย่างของเราที่มีมากมันก็อาจจะลดหายไปเพราะว่าคนบางคนเขาเข้าไปจองกันหมดแล้วนะพี่
จริงจริงด้วยยุคนี้เนาะยุคโซเชียลนะครับมีรีวิวมีเรื่องของ
อืม
Instagram มีอะไรเข้ามา
ใช่ค่ะ
ทำให้หลายๆคนเนี่ยพอไปเที่ยวเขาก็จะเช็คว่าเฮ้ยห้องนี้สวยโรงแรมนี้สวยวิวนี้ดีอยากได้ห้องเนี้ย
อืม ใช่ค่ะ
บางทีจองข้ามปี
เป็นไปได้
ต้องจองนานมากกว่าจะได้ห้องนี้วิวนี้ต่างๆ
จริงค่ะ
ก็มี demand ก็มี supply เป็นธรรมดา
ค่ะ
เนาะซึ่งตรงนี้ ทางบริษัทช่วยดูแลให้ด้วยไหมหรือว่าแล้วแต่เราเลยว่าเราจะ
เราช่วยลูกค้าหมดค่ะก็คือพี่เลือกโรงแรมมาไม่สะดวกทำให้โจทย์ออกมาปุ๊บเราก็จะช่วยเลือกช่วยจัดแล้วก็ส่งให้พี่ดูก่อนที่เราจะทำการชำระเงินหรือการจองต่างๆกับทางโรงแรมค่ะ
แพงกว่าไหมถ้าพี่จองเอง
ปัจจุบันนี้นะคะพูดตรงๆเลยนะคะเราช่วย support ลูกค้าเพราะฉะนั้นต่างๆมันจะเกิดเป็นเพียงแค่ค่าบริการในการช่วยเหลือและดูแลเพราะว่าลูกค้าสามารถเช็คไม่ว่าจะเป็นตั๋วเครื่องบินห้องพัก ค่าเช่ารถหรือกิจกรรมทุกอย่างเนี่ยทุกอย่างมันคือมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้ว
บอกตัวเลขคร่าวๆได้ไหมสมมติว่าถ้าพี่ให้ทางบริษัทจัดการเนี่ยจะบวกเพิ่มอีก หลักพัน หลักร้อยหรือประมาณเท่าไหร่คือเราจะได้รู้ไงว่าอย่างพี่เนี่ยบางทีบอกว่าเฮ้ยแกฉันจ่ายเพิ่มอีก1,000ให้เขาดูแลทุกอย่างหมดเลยโอเคนะเราโอเคกับตรงนี้
อันนี้พูดตรงพี่มันขึ้นอยู่กับ โจทย์จากลูกค้าเงื่อนไข แล้วก็รายละเอียดต่างๆเพราะว่าสมมติว่าหนูจองห้องหรือร้านอาหารที่มันยากมากๆให้พี่อ่ะ หนูก็ไม่สามารถคิดค่าบริการพี่100 บาทได้
เขา
ถูกไหมเออมันขึ้นอยู่กับว่าพี่มีความต้องการมากแค่ไหนเออใช่ค่ะแล้วก็ความยากในการทำงานมากน้อยแค่ไหนตรงนั้นค่ะเราก็จะค่อยๆคิดตามอัตราแต่ถามว่าขูดเลือดขูดเนื้อไหมมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นเราคุยกันได้ใช่
จริงๆความยาก เนาะ เนาะอย่างบางทีอย่างเช่นถ้าไปกับแฟน
อืม
หรือฮันนีมูนโอกาสพิเศษอย่างเงี้ยบอกว่าอยากที่จะ
อืม ทำไมพิเศษพิเศษใช่ไหม
พิเศษสักนิดนึง
โหหนูนึกภาพเลยนะ
อะไรมา
ตั้งเต็นท์สีขาวๆจัดดินเนอร์แสงใต้แสงเทียนริมชายหาดเงี้ย
มันเป็นอะไรที่ romantic ที่สุด
ใช่แล้วพอพี่เข้าห้องมาพี่ก็จะเจอเตียงที่โรยไปด้วยกลีบกุหลาบพอเข้าไปในห้องน้ำนะพี่ก็จะเจอแบบฟองเบียร์อยู่ในอ่างอาบน้ำแล้วก็มีแบบดอกไม้อะโอ้ยเก๋ๆน่ารัก
แต่คราวนี้ ฉันไม่อยากให้ข้างๆมีโต๊ะแบบทุกคนมีไอเดียเหมือนกันหมด
เออ
ซุ้มขาวโต๊ะขาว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 แบบมีเรียงกันไปเป็น10โต๊ะมันก็ไม่พิเศษอะโต๊ะฉันอยากจะอยู่คนของฉันคนเดียวไม่ต้องมีคนเข้ามา
เออ ปิดโรงแรมเลยค่ะ
ทำได้เหรอ
ทำได้ค่ะ
อุ้ย
ทำได้ค่ะ
ทุกอย่างทำได้เสมอใช่ไหมอย่างที่บอกคืออะไรก็ตามที่เราคาดหวัง
ทำได้ ค่ะ
เจรจาได้คุยได้ตกลงได้
ค่ะ
และความเป็นจริงมันก็มาพร้อมกับ สิ่งที่ต้องแลกเปลี่ยนเป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะถ้าเราต้องการคนอื่นก็ต้องการแบบนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ามันเป็นช่วง highseason โอ้ยากเนาะเพราะว่าเคยเจอบางทีมีความคิดบอกเฮ้ยอย่างช่วง highseason เนี่ยไม่อยากไปเที่ยวเพราะว่า คนเยอะไม่อยากแย่งกินแย่งทุกอย่างต่อคิวช่วงพอไปถึงเราไม่อยากต่อคิวไม่อยากแย่งอะไรเงี้ยทำได้ไหมครับ
ใช่ ค่ะ ทำได้ค่ะทำได้เหมือนกันเดี๋ยวปัจจุบันนี้หลายๆที่หลายๆสถานที่นะคะเขาจะมีช่องที่เรียกว่าช่อง VIP นะคะคือการทำอะไรที่มันพิเศษกว่าคนอื่นมันก็ย่อมแลกมาด้วยอะไรที่ มากกว่าคนอื่นอยู่แล้วก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ
สมัยนี้ทุกอย่างเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะจริงค่ะ
ดีจังเลยเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับเรียกว่าเรามา ลำดับความคิดนะครับแล้วก็มีการจัดเรียงความต้องการของเรานะตามคอนเซปต์เลย Paul's Selection นะช่องของคนช่างเลือกนะครับช่องนี้คืออย่างที่บอกว่าเราต้องรู้ความต้องการเราก่อนที่จะเริ่มในการวางแผนต่างๆและถ้าเราวางแผนแล้วติดขัดมีคำถามถามผู้เชี่ยวชาญ
ใช่ค่ะ ยินดี
ทุกอย่างเป็นไปได้
เป็นไปได้ค่ะเป็นไปได้หมดค่ะ
นะ ครับขอบคุณมากเลยสำหรับข้อคิดดีๆข้อมูลที่เป็นประโยชน์สำหรับช่อง Paul's Selection ขอบคุณน้องนกคุณกมลรัตน์อีกครั้งขอบคุณนะครับ
ขอบคุณพี่พอค่ะ
แล้วก็ถ้าท่านไหนมีความสงสัยเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามี คอมเมนต์ดีๆหรืออยากที่จะให้เราได้ทำ topic เรื่องอะไรในเรื่องของการเป็นคนช่างเลือกหรือในการเลือกสิ่งต่างๆเนี่ยเราใช้อะไรเป็นการกำหนดกฎเกณฑ์หรือช่วยทำให้เรา เห็นความต้องการเราชัดเจนขึ้น คอมเมนต์มาได้เลยนะครับคอมเมนต์มาข้างล่างในส่วนของ ด้านล่างตัวนี้แล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดข้อมูลดีๆแล้วก็คอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกว่า Paul's Selection เนี่ยเป็นช่องที่ทำสั้นไม่เป็นนะ
อืมค่ะ
คือข้อมูลเราเยอะ
ครั้งแรกหนูดูนะหนูตกใจมากเลยพี่ทำกี่ที20 กว่านาที
และคลิปที่2ถัดมา40กว่านาทีแล้วมาเรื่อยๆเธอทำได้ยังไงคลิปคนอื่น10นาทีแต่ว่าจะบอกเลยว่าถ้าอยากดูสั้นๆเนาะ
อืม
TikTok ไป TikTok เลยจ้ะ
<laughs> ก็ได้ไป TikTok นะ
ตามสบาย ช่องนี้ก็อย่างที่บอกช่องสำหรับคนช่างเลือกถ้าเลือกที่จะดูยาวๆเชิญคือแบบเมาท์มอยหอยสังคุยกันไปเรื่อยๆเพราะเราถือว่าทุกอย่าง
อือหือ
มันเป็นทางเลือก
พี่พอมีเหตุผลไหมทำไมถึงแบบอัดคลิปยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อย่างแรกคือเราเป็นคนชอบดูข้อมูลเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆเวลาฟังต้องยอมรับว่าปกติก็จะดูช่วงอาบน้ำเสร็จแล้วทาครีมก่อนนอนหรือบางทีก่อน
อืม อืม
ทำงานขับรถไปแต่เราก็จะเปิดแทนที่จะเปิดฟังวิทยุฟังเพลงซึ่งแบบเราก็ไม่อาจจะไม่ใช่อินอะไรกับเรื่องพวกนั้นเท่าไหร่ก็จะเลือกฟังคอนเทนต์ที่เราชอบ
อืม
เรื่องที่เราสนใจในแต่ละวันอย่างวันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง การวางแผนการท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ย
อืม
นะครับเราก็เปิดฟังรันไปแล้วว่าดูซิว่า ต้องทำอะไรบ้างคือบางเราไม่ได้เที่ยวบ่อยๆต้องบอกงี้
อืม
ยิ่งช่วงโควิดที่ผ่านมาแล้วอยู่บ้านกันมานานลืมกันไปแล้วต้องเที่ยวกันยังไงต้องเตรียมยังไงบ้าง
อืม
ขั้นตอนต่างๆเพราะฉะนั้น อยากจะให้ น้องนกมาช่วยอธิบายขั้นตอนอย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนกันทบทวนความรู้ของเราอีกครั้งหนึ่งว่าในการเตรียมตัวเนี่ยต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง
ค่ะ
แล้วมันพูดสั้นๆไม่ได้ไหม detail มันเยอะอะ
อืมอืมก็ไม่ได้
ถ้าอยากอ่านสั้นๆก็ Google หาเอาสั้นๆก็ได้อยากจะสั้นอยากจะยาวได้มีหมด
เออ
option มีครบเพราะฉะนั้นเหตุผลที่ทำช่องแล้วก็ปกติเราจะไม่กำหนดเรื่องเวลา
อืม นะฮะ
ว่าแล้วแต่คอนเทนต์อะมีก็ทำไปมากกว่าแล้วก็ในรายละเอียดเราก็พยายามทำให้สั้นที่สุดแล้วสัญญา
อ่า
สั้นที่สุดแล้วนะครับแต่ว่า อย่างเวลาที่อย่างที่บอกถ้าขับรถอยู่
ค่ะ
แล้วคลิป5นาทีขับอยู่อ้าวจบแล้วยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยต้องมาหาคลิปใหม่หรือต่างๆหรือบางคนบอกเอาตั้งเป็น
อืม อืม อืม
playlist เราก็ไม่ได้ทำอย่างล่วงหน้าได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วนะชอบดูคลิปที่ยาว
อืม
ดูหรือฟังคลิปที่ยาวเป็นหลักมากกว่า
อืมเป็นแบบนี้นี่เองเข้าใจแล้ว
ก็ทุกคนมีสิทธิ์เลือก
ใช่ค่ะ
เราเป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
ในเรื่องของตรงนี้